ท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงวิถีชีวิตครับซึ่งในช่วงวิถีชีวิตวันนี้ผมอยู่กับพี่น้องชาวอำเภอดอยสะเก็ดครับ สวัสดีครับ สำหรับการมารวมตัวของพี่น้องชาวอำเภอดอยสะเก็ดนะครับพร้อมทั้งคณะสงฆ์วันนี้ก็เพื่อที่จะมาร่วมพิธีในวันอาสาฬหบูชาและประเพณีวันเข้าพรรษาครับ มากราบนมัสการหลวงพ่อครับกราบเรียนว่าในวันอาสาฬหบูชาหรือวันเข้าพรรษาไม่ทราบว่าประวัติความเป็นมาของวันนี้เป็นมาอย่างไรครับหลวงพ่อครับ
ขอเจริญพร วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ซึ่งทาง ผู้นับถือพุทธศาสนาหรือเมืองไทยของเราถือว่าเป็นวันสำคัญซึ่งเป็นทางการ วันสำคัญทางพุทธศาสนาที่เป็นทางการมีอยู่สามวันคือวันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาและวันมาฆบูชาวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาที่จะมาถึงในวันที่สิบสามนี้ เป็นวันคล้ายวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ด้วยการแสดงพระธรรมจักรกัปวัตตนสูตรเรียกว่าปฐมเทศนา และเป็นวันที่ พระสงฆ์ ได้อุบัติเกิดขึ้นในโลกเรียกว่าสังฆรัตนะเกิดขึ้นในโลกครบรัตนตรัย คือมีทั้งพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ และเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานการอุปสมบทแก่ภิกษุในพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกโดยวิธีเอหิภิกขุปสัมปทาฉะนั้นวันนี้สำคัญที่สุดก็คือเป็นวัน ที่สำคัญสามประการเป็นวันที่พระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา เป็นวันที่พระองค์ทรงประทานการอุปสมบทเป็นครั้งแรกและเป็นวันที่สังฆรัตนะเกิดขึ้น ครั้งแรกในโลกครบ พระรัตนตรัยเจริญพร
ที่พิเศษนะครับในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดแห่งเชียงใหม่แห่งนี้นะครับมีความสำคัญที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าเขามีการทำเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดครับต้องมาถามท่านสจเขาว่าการทำเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นสาเหตุเพราะอะไรแล้วก็มีวัตถุประสงค์ความยาวอย่างไรบ้างครับ
ครับคือต้องขอกราบเรียนนี้นะครับจากดำริของหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอนะท่านพระครูโสภณปริยัติจุทีนะครับได้ดำริว่าจะหล่อเทียนเข้าพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพื่อถวาย เป็นราชสักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เนื่องจาก ว่าปีนี้นะครับ ทรงมีพระชนมายุครบเจ็ดสิบเจ็ดพรรษาในรัชกาลที่เก้าก็เลยดำริว่าจะหล่อเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือสูงเก้าเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับโดย ใช้ขี้ผึ้งทั้งหมดเจ็ด เก้าร้อยกว่ากิโลนะครับหล่อเทียนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อจะเป็น พุทธพุทธบูชามหาประทีป ซึ่งการถวายเทียนเข้าพรรษานั้นประวัติเคยมีอยู่ว่า สมัยพุทธกาลนะฮะ ทางพระภิกษุสามเณรได้อาศัยเทียน เทียนต่างๆเทียนพรรษาเหล่านี้นะครับร่ำเรียนหนังสือสมัยไม่มีไฟฟ้าอะไรต่างๆอ่านพระคัมภีร์อะไรต่างๆนี้นะฮะก็เลยเป็นพุทธประวัติที่ผ่านที่ที่ผ่านมาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ วันเข้าพรรษาแต่แต่ละวันนั้นก็จะถวายเทียนเข้าพรรษาแต่ที่ดอยสะเก็ดแห่งนี้นะครับปีนี้เนื่องจากครบการสมโภชเฉลิมฉลองร้อยปีอำเภอดอยสะเก็ดก็เลย จัด งานหล่อเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยรับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบล และก็เทศบาลตำบลดอยสะเก็ด กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดถึงสภาวธรรมคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดทั้งหมดนะครับ ได้เป็นเจ้าภาพการหล่อเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกในครั้งนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับนอกจากจะมีทางคณะสงฆ์ทางสมาชิกสภาจังหวัดนะครับก็ยังมีกลุ่มแม่บ้านรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับให้การร่วมมือในการจัดพิธีนี้ให้ยิ่งใหญ่ด้วยมาถามท่านกำนันครับว่าการร่วมมือของกลุ่มแม่บ้านกับทางกำนันนี้ไม่ทราบร่วมมือกันยังไงบ้างครับ
คือทุกฝ่ายในอำเภอดอยสะเก็ดรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
และกลุ่มสตรีแม่บ้าน
ครับ
ของอำเภอดอยสะเก็ดแล้วประชาชนทุกหมู่เหล่า ก็ มาร่วมงานในวันนี้กันอย่างคับคั่งอย่างที่ท่านได้เห็นมานั่นนะครับ แล้วประวัติความเป็นมาต่างๆก็เหมือนกับที่ท่านอาจารย์ได้พูดไว้เมื่อกี้ สำหรับความร่วมมือหรืองบประมาณต่างๆก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนทั้งอบจของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลของอำเภอดอยสะเก็ดทั้งสิบสามอบตแล้วหนึ่งสภาตำบล แล้วกลุ่มสตรีแม่บ้านทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้านของอำเภอดอยสะเก็ด วันนี้ก็ได้จัดโรงทานจัดอาหารอะไรมาร่วมในงานวันนี้รู้สึกว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อนสมาชิกอบตพร้อมทั้งกลุ่มสตรีแม่บ้านให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ครับผม
มีความภูมิใจไหมครับในการ
ครับ ในฐานะผมเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอดอยสะเก็ดมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จัดงานสำเร็จในวันนี้ครับ
นี่คือการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งมีการทำนุบำรุงพุทธศาสนาส่งเสริมพุทธศาสนาในวันเข้าพรรษานะครับโดยมีการทำเทียนที่ใหญ่ที่สุดนี่คือหนึ่งในพลังของพี่น้องครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บายเจ้า